คุณเชื่อเรื่องนี้ไหม ที่ที่มีคนตายโหง จะมีดวงวิญญาณเฝ้าอยู่ เขาจะไม่ไปไหนจนกว่าเขาจะได้ตัวแทน ผมทำงานเป็นช่างพิมพ์อยู่แถวบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ เมื่อ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา ผมเข้างานกะดึก คือเข้า 1 ทุ่ม ถ้ารวมทำโอทีด้วย ก็จะออกกะ 7:30 วันนั้นไปเข้ากะ ปรากฏว่าเครื่องพิมพ์ที่ผมใช้มันพัง ก็เลยต้องรออะไหล่ตอนเช้าวันรุ่งขึ้น หัวหน้าก็เลยให้ช่างพิมพ์เลิกทำโอทีซึ่งตอนนั้นเป็นเวลาประมาณ ตี 3:30 พอถึงเวลากลับ เพื่อนผมที่พักอยู่ที่เดียวกัน มันเอารถมอเตอร์ไซค์มา ผมก็เลยขอซ้อนกลับไปด้วย ที่ที่ผมพักกันอยู่ เรียกว่าแฟลตโครงการ 3 ซึ่งตอนนั้นเป็นช่วงที่เขาทำถนนอยู่ ก็เลยขี่กันมาช้าๆ พอมาถึงแฟลตโครงการ 2 กำลังจะขี่ผ่านไปแล้ว ก็ได้ยินเสียงคนร้องอยู่ ในป่าหญ้าข้างทาง เพื่อนผมมันก็เลยจอดรถลงไปดู เห็นเป็นผู้ชายคนหนึ่งใส่ชุดโรงงานเนี่ยแหละนั่งอยู่ หัวแตกเลือดนี่อาบเสื้อเลย แกนั่งจับแขนตัวเอง บอกว่าท่าทางแขนจะหัก พวกผมก็เลยถามว่าพี่ไปโดนอะไรมา แกตอบว่าโดนรถบัสรับส่งพนักงานชนกระเด็นมาเนี่ยแหละ ผมก็เลยถามต่อว่าอ้าวแล้วรถบัสไปไหนแล้วอะพี่ แกตอบว่ามันหนีไปแล้ว ระหว่างที่คุยกัน ผมหันไปเห็นรถสองแถวที่วิ่งมา จอดอยู่ตรงฝั่งตรงข้าม แล้วก็ลดกระจกลงมามองพวกผม แล้วพี่คนเจ็บก็บอกว่าให้พวกผมช่วยเข็นรถมอเตอร์ไซค์ของแกข้ามไปอีกฝั่งให้หน่อย เดี๋ยวแกจะโทรเรียกญาติแกมา ผมกับเพื่อนก็เลยช่วยกันจูงรถออกมา โดยที่เพื่อนผมจับแฮนด์ส่วนผมเข็นจากเบาะรถ เดินจูงจากป่าหญ้าออกมาที่ถนน แล้วพี่คนเจ็บก็เดินตามหลังมา แล้วแกก็พูดกับผมว่า กูได้ตัวแทนกูแล้ว2 คนเลย จังหวะที่พวกผมกำลังจูงรถขึ้นมาบนถนน คนขับรถสองแถวคนนั้นก็บีบแตรเสียงดังและยาวมากๆ จนพวกผมสะดุ้งตกใจ เพราะว่ามีรถบัสรับส่งพนักงาน วิ่งมาตัดหน้าพวกผมไปแบบฉิวเฉียด ลุงคนขับรถสองแถว แกรีบวิ่งลงมาจากรถ ข้ามฝั่งมาถามว่า ไอ้หนุ่ม พวกเอ็งทำอะไรกันวะ ผมก้มลงไปดูมอเตอร์ไซค์ที่จูงมา มันกลับกลายไปเป็นท่อนไม้ใหญ่ๆแห้งๆ ส่วนพี่คนเจ็บก็หายไปแล้ว ผมเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นให้ลุงแกฟัง ลุงแกบอกว่า เห็นเอ็งสองคนยืนถือท่อนไม้คุยกับใครไม่รู้ตั้งนานแล้ว ก็คิดว่าถ้าไม่บ้าก็คงจะเมา อยู่ดีๆถือท่อนไม้ออกมาถนน รถบัสวิ่งมาตั้งเร็วไม่เห็นกันเลยหรือไง ถ้าข้าไม่บีบแตร เอ็งได้ตายกันแล้วแน่ๆแล้วลุงแกก็ยังบอกอีกว่า เมื่ออาทิตย์ก่อนมีผู้ชายถูกรถบัสพนักงานชนตายคาที่เลย ที่สำคัญนะ ศพอะกระเด็นมาอยู่ตรงที่เอ็งคุยกับมันเนี่ยแหละ สงสัยมันคงหาตัวตายตัวแทนว่ะ ตรงเนี้ยคนตายบ่อยจริงๆ พอพูดจบ ลุงแกก็เดินไปขึ้นรถแล้วก็ขับออกไปเลย ส่วนผมกับเพื่อนหันกลับไปดูตรงป่าหญ้าที่เจอพี่เขา ถัดออกไปเป็นคลองน้ำเสียสีดำๆ ซึ่งในความมืดนั้น มองเห็นว่ามีหัวคนโผล่มาจากน้ำครึ่งหัว ที่รู้ว่าเป็นหัวคน เพราะว่าเห็นดวงตาสีขาวกำลังมองมา แล้วหัวนั้นก็ค่อยๆจมกลับลงไปในน้ำ พวกผมรีบวิ่งขึ้นรถกันทันที ระหว่างกำลังจะสตาร์ทรถออก ผมก็ได้ยินเสียงคนเหมือนยืนพูดอยู่ตรงกลางระหว่างผมกับเพื่อนว่า กูเอาพวกมึงไปไม่ได้ กูก็จะเอาคนอื่นไปอยู่ดี จังหวะนั้นเพื่อนกับผมรีบขึ้นรถแล้วก็ขี่ออกไปเลยทันที แต่ก็ไม่ได้กลับห้องกันเลยนะครับ หาร้านนั่งกินข้าวรอกันจนเช้า แล้วก็ทำบุญใส่บาตรให้พี่คนนั้นทันที ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเพื่อนผมถ้ามันมีโอทีมันก็จะไม่ยอมกลับก่อน รอให้ฟ้าสว่างก่อนแล้วค่อยกลับกันครับ